เอาละนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับผมชุดข้ามมิติก็คือชุดนั้นชุดนี้นี่เองนะครับผมก็คือชุดที่ผมเปิดได้นานแล้วนะแต่ก็ไม่อยากจะใส่เล่นเลยนะครับผมเอาละครับ ก็จะทำการรีวิวเลยนะครับผมจุดเด่นของชุดนี้นะครับผมก็คือสีขาวผสมกับสีชมพูนะครับผมซึ่งเป็นสีที่ผู้หญิงชอบชอบนะครับผมแล้วก็จุดเด่นที่มันเด่นเด่นก็คือมันเด่นนะไงมันเด่นไงครับผมใครก็เห็นนะต่อให้หมอบ อย่างนี้ใครก็เห็นแล้วก็สุดท้ายก็โดนกระสุนเอาเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมีบอทไว้ จะรีวิวอยู่ไอ้ตัด ไม่ให้เกียร์ไปเดี๋ยวก่อนขอปล่อยมันก่อนครับโอเคมารีวิวต่อนะครับ จุดเด่นของมันก็คือขาวนะครับขนาดบอสยังเห็นเราแล้วก็มายิงเรานะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อต่อไปก็คือมันสามารถตีลังกาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะจุดนี้ก็คือมันสามารถตีลังกาได้นี่เองนะครับผมตีสักรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาให้ดู2ช็อตนะครับช็อตหนึ่งก็คือช็อตที่ผมยิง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 อย่างเท่นะครับผมก็คือช็อตฆ่าเขานั่นเองนะครับแล้วช็อตที่2ก็คือการตายแบบโง่ๆนะตายแบบโง่ๆของผมนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บรอผมแป๊บหนึ่ง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ ไปดูกันเลย เอา ใหม่
Nope.
ไป
You suck!
เจอแล้วนะครับ แตกหนึ่งนะครับ โอ้ยอยู่นั่น แตกไป2นะครับ อันนี้นะครับ แตกไปดีแตกไปดี นี่ก่อน ข้างใน ตายไหมไม่ทันเหี้ย เฮ้ยกูยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย